สวัสดีครับ พรานดมคนล่าปลาครับผม วันนี้ก็พามาเที่ยวคลองโพ อย่างที่ไม่ได้มากันหลายวันแล้วเนาะ <coughs> ป่วยไม่สบายหลายวันแล้ว วันนี้ก็เลยแอบมาเข้าคลองโพซะหน่อย ดูที่ว่าจะ มีตัวมีอะไรไหม น้ำเยอะครับ ไม่ได้มาหลายวันนี่โอ้โห น้ำบานเลยอ่ะ ปิดประตูไว้อ่ะ น้ำน้ำเยอะเลยครับ อืม น้ำเยอะด้วย แล้วก็ มองดูลักษณะรกขึ้นเยอะด้วย ไม่ได้มาหลายวันมากแล้วครับเนี่ย แต่คนอื่นเข้ามาว่าไม่รู้นะ แต่ผมว่าไม่ได้มาหลายวันแล้ว วันนี้ก็เลย เช้าออกมาประตูไม่ใช่ประตูสะพานตากสิน สะพานคลองทอง โอ้โหนั่นก็น้ำเยอะ ก็เลยว่า ลองวิ่งมาดูประตูของโพ โอ้โห ไม่ต่างกันเลย อย่างว่านะมันมันคลองเดียวกันมันเชื่อมกัน <coughs> แล้วรกหมดเลยดูท่า ปลานงปลานิลนี่คงไม่เจอ ดูฝั่งนู้น นู่นไงออกไปอีกตัวไงโอ้โห ปลาอะไรวะ ไปแล้วครับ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  ไปแล้วครับไปแล้วครับ เพิ่งเพิ่ง เพิ่งมานี่ก่อน นี่ก่อนอย่าเพิ่งเข้าป่า อย่าเพิ่งเข้าป่าอย่าเพิ่งเข้าป่า อย่าเพิ่งเข้าป่า ชิบหายแล้ว อันนี้ก่อน มานี่ก่อนมานี่ก่อน เออ ก่อน โอ้โหกลางกระบาลเลยครับ อืม อืมไม่ต้องดิ้นไม่ต้องดิ้น กลางกระบาลครับ เย็นใจเย็น อ๋อ ร้อยครับ หนึ่งตัวปลามันรอมันจะข้ามประตูครับ มันรอประตูอยู่รอประตูเปิด หนึ่งตัวครับผมหัวพอก เจ็ดเซนครับอ่าตัวนี้เป็น สี่จุดสอง เนาะ สี่จุดสอง พอกเจ็ดเซน ทะลุเลยครับกลางกระบาลทะลุ โอเค กับยางสามมิล ยางสามมิลรูห้า สองเส้นครับ สบายสบายโหแรง แรงพอกับสี่มิลนะครับ เพราะว่าผมตัดสิบห้าเนาะ ตัดสิบห้าก็ไม่ ไม่ไม่ถึงกับตึงมาก แล้วก็ไม่หย่อนมากเพราะว่าถ้าถ้าตึงมากกว่านี้เดี๋ยวมันจะสุดแรงยางอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับผม ได้อยู่ไซส์สามโลครับผม อ่า นะครับผม โอเค กลางกระบาลเลย ทะลุเลยครับ ขออนุญาตเฝ้าอีกสักตัวหนึ่งเนาะ จะดูว่าจะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ ครับผม ครับหนึ่งแต้มขอเฝ้าอีกสักพักหนึ่งครับผม จริงๆอยากเจอปลานิลมากกว่าอยากกินปลานิล ปลาโดไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วครับ ที่บ้านไม่ค่อยสบายกันอยู่ เฝ้ากันต่อครับผม อีกสักพักหนึ่ง วันนี้ก็ น่าจะสองโมงกว่าแล้วมั้งเนี่ย จริงผมยิงผิดไปตัวหนึ่งนะครับเนี่ยตัวนั้นน่าจะใหญ่กว่านี้เห็นแวบเดียวใจร้อนไม่น่ารีบยิง ไป ก็คงจะต้อง ขอปิดคลิปแต่เพียง ปลาชะโดตัวเดียวเนี่ยครับผม เนาะ อย่างอยากไม่ได้ออกมาหลายวัน ก็นี่ครับ ปลาชะโดหนึ่งตัว สามโล สามโลหน่อยๆก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพรานดมคนล่าปลาด้วยนะครับ ช่องน้อยๆ ช่องยังไม่ผ่านเลยครับ อย่างนี้ก็ฝากกดติดตาม ให้หน่อยนะครับช่องพรานดมคนล่าปลา สู่น้ำคลองโพ เนาะ โอเค ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ